สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวอาหารเกาหลี ที่มีชื่อว่า ต๊อกป๊อกกี tokpokki แหมนี่ไง หน้าตาแบบนี้ ไปเจอมาที่เชลฟ์ของโซนอาหารกึ่งสำเร็จรูป เอ่อ ที่โลตัสนะคะ คือมันน่ากินมากเลยอ่ะ มันออกแนวแบบกึ่งสำเร็จรูปอ่ะ น่าจะมีพร้อมซอสมาเลย เพื่อให้เรากินได้ง่ายๆ แต่เรามาดูวิธีการทำกันดีกว่า ว่าเขาให้ทำยังไงโอเค เรียบร้อยเราเข้าเว็บ หนึ่งนาทีครึ่งได้ อ่า เดี๋ยวมาดูหน้าตากันดีกว่า เชง อือหือ ก็สีสัน สวยงามตามเนื้อผ้านะคะ นี่ มาดู มาดู เดี๋ยวเราคลุกเคล้ากันก่อน คลุกให้มันเคล้ากันก่อน ว้าว แป้งดูนิ่มลงแล้วนะคะ เท่าที่ได้สัมผัสเนี่ย ลองดู แป้งเขาใสน่ากินมาก โอเค เข้ากันละ เดี๋ยวลองชิมดูนะคะ อืม อืม อร่อยอ่ะ อร่อย อร่อย นิ่มกำลังดีเลยค่ะ อืม นิ่มกำลังดี ก็คือต้องอุ่นประมาณ ถ้าเข้าเวฟนะคะ ใช้ไฟแรงหน่อยก็คือหนึ่งนาทีหรือถึงนาทีครึ่ง ถือว่าใช้ได้ค่ะ มันทำให้แป้งดูอ่อนกว่าตอนแรกที่เราเห็นที่มันแข็งๆใช่ไหมคะ อืม อืม น้ำซอสเขาก็ กำลังโอเคเลยค่ะ มีหวาน แล้วก็หวานเผ็ดนิดๆ ใช้ได้ใช้ได้ เค็ม อืม อืม โอเค มี มีเปรี้ยวนิดหน่อย เปรี้ยวนิดหน่อย ถือว่า ถือว่า คุ้มค่ากับการซื้อมามากๆ ในราคา เก้าสิบแปด บาท ถ้าจำไม่ผิด อ่า ถ้าให้คะแนนนะคะ เต็มสิบเนี่ย ถือว่า อ่า ให้แปดแล้วกัน เพราะว่า มันก็โอเคนะ แล้วก็รสชาติก็ถือว่าใช้ได้ มันมีแบบรสชีสด้วย เดี๋ยวไว้คราวหน้าถ้ามีโอกาสอาจจะมารีวิวรสชีสให้ได้ดูกัน แล้วก็ มาให้คะแนนกัน วันนี้ลาไปก่อน ขอให้สนุกกับการได้ชมรีวิวนี้นะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดซับสไครบ์ให้เขาด้วยนะ